สบายดีพี่น้องพากันมาแล้วซื้อเครื่องมาให้พอตนะู้นั่นเลพี่น้องเดิมทีว่าเพิ่น่าพี่ก้านแล้วก็อ้นก็นได้ซื้อมะม่ายเพิ่มอีกเป็นมะม่วงมะเงาะแล้วก็มะเกี้ยงมะแอปเปิ้ลหนะท่อนแดดขนาดเลยก็เล่าจะขี่รถไปพี่น้องพอมาแวะอ,อ้นก็ได้ซื้อน้ำดื่มสองแฟแล้วก็ซื้อ,อเป็นกาแฟแล้วก็เป็นอ้า,อาเอ็มล้อยนนี้คือส่วนของอ้วนเดพี่น้องเด้อ ตื่อมาให้ขนาดบ้านเพิ่นทีมาตั้งดา่านเด็กศิษย์ตั้งด่านเล่นรอบตรวจ,จโรคคนออก มกเลย้ากัแคนน์ี่มอเตอร์ไซค์มาก,ากามากีมเตอ,อร์ไมากแดดก็หออยเดางงมไปพอขอภัยเดจ้า <c oughs> เป็นเครื่อเตีไม้เ่นพี่น้องเด้อเรื่องบริจาคเลยหมาไม้เพ่นก็ไปดูารทาน้ำ ขอบใจเด้อน้ำยาเมีทีเครื่องกับมาหอดแล้วได้มามอบมาไม้เพิ่นแหลมากับมีขนาดบ้านเนี่ยแหละนอกากแขกกับมีไอ้แขกไอ้ใหญ่ใจดีแหละคือเก่าพี่น้องทีเพิ่นพามามอบให้กับหลอเข็นนี่แหละมัวว่มามัววานนี่ไม่นี้เพผักกาพามาอีกได้ตรงในโจมมองนี่เออ โจมเนาะแล้เกระหล่๊กแก้วสองเพียงงานกัมียังแน่ได้ยังแน่ได้ยังแน่กเงินกะเลือเล็กๆหน่อยโอนกะสีมอบให้เพิ่นเลยงานกะสีเรือโบรายซื้อคล้องกับประมาณมง4แสน4แสเไปเนี่ยอันนี้มาเท่าเพิ่นมเท่าม่เท่าแม่ของเมียบอกของเมียแม่ของเมียเพ่นมเท่าแม่ของเมียดีมุกดีใจปากกัยจะมาเก่าคำอบใจกันเอ เจ็ดแปดปีเนาะที่เป็นแบบนี้มาเนาะพอตู้เนาะแล้วก็ได้ก็ซ้ำโอ้ซ้ำได้ชีวิตขึ้นมาอีกครึ่งหนึ่งพอแล้วเอาเลยเอาเลยแม่อธิบายนะแม่เนี่ยพอดียังไงมีใจแล้วเออมียังแหน่ที่ซื้อมาอุ่นซื้อมาหายมียังแหน่นี่หมดทั้งหมดปุ้ยไงเจนี่ซีไรไรปุ้ยไงเจดีเพอนนั่นแม่แม่อยู่ญี่ปุ่นแม่แม่เด้อไทย

เออตังนครอบครวยหัวปลากระป๋องมีโคกเลยเนาะมีตะบวมีแบมีกระี้จงอามาเมืกตกจงมามต่อโลดจงออมามลดเออเห็นเลย้ำยาปลาพนมอเครื่อนุ่ายูสไลน์สไลน์ล่างกวย ซื่อเป็นต <Okay. S 1> ุกใหญ่เลยมาับแล้วม้ายต่สิคุ้มลายเติบมากเลยเนาะสิคุ้มเป็นเดือนเดือนสองเดือน ต้น้ลุงบอเออลุงของขู่เป็นอามาตานี้น้ำจ้านเออน้ำจ้างก็ชองช้่งหมดเลย่งหมดเเปนอะไรสัต่ว่า้ำซายอ่าปต่างั ่าครอบครัวมันยังกล่าวขำบอกกบฏขอบใจนะมันมีไงจะดีทั้งญี่ปุ่นนั่นแม่เม่นั่นทั้งครอบครัวมันมันเหลือนที่พคนปากมากเลยเหลืออยู่ซองเซนกินบู๊อ่ะสิซื้ออีกย่างนะมันเม็ดอันสิซื้อแล้วเงินที่เหลือเป็นอาหารช่องเซนมันเหลือเดี่ยรวมสองคำบาทเป็นฐาน เรือระหว่างสื่อขอบปาหารแห้งเลยัวปาหานแห้งอางนี่ยใส่ของซอยล้อชิญกระกอบใจลายน้ำใยแกดีในน่เนาะยูญี่ปุ่นเหรแมุุ่่้นตาสอยเรือมาหวาอบกด้วยด้วยเลยุมกระพาะกิแข็งหยยูไปนั่นน่ การงานจะเลงกเลื่อนเรื่องเีงานมอบอมายทั้งกระเดกเจ็ ดีใจบ่ะมีใจเนาะได้สบายอยากไปออกนอกระมีสุกไปนี่โจมไปแล้วโจงมาไว้มีใจบ่ะเขาอบใจเป็นเล่ได้เลิศเข้มไข่เนาะนี่มีใจแลย้วดี่คนเดียวคนนอกระได้เฮ้ยผมไปยังแนบกล้องขอบใจเหมนกันเห็นแหละคนอีต้นดูสงสารแล้วก็ซื้อมงดูมองกินแหละเป็นหมากใม่หมากตอกมาไว้เจ้ากินแน่ ใส่ในครอบในครัวลูกเนียเจ้าอะไรอย่เศอยานีไ่แล้วมันจะออกไปข้างนอกเนาะสุกไปอันนี้ขาโจมไปขาก็โจมบาไวพี่น,น,น,น้องคามคัมสุกเอาขอบเขขอบใจนั่นมาใท่เจ้าโอทีน้ำมาสี่แบว่าพันกับคนวัตถุผู่เขาแขกน้ำใจแขกนั่นกว่าน้าแขกที่เพิ่นนั่นแม่าอ้ยว่ัไตหาไทยเจ้าอยู่ดีไม่แห้งเป็่พคนนั่นแหละ นาทีการงานแต่มันจะเริ่มคงเรื่องขึ้นใช่ท่ากบเป็นสะพานบุญเพื่อนท่ากะทีใจทีใจที่ใทงดีมดีมอกดีใจนั่มมาสั่นซะที่มีผมว่าสุอยู่ผมสู้สวยเรือทานมาก่ทั้งทั้งคนฆ่ที่คนจะดาแต่คนกับพท่านเลยสวยทั้งหมดท่านควาซอยห้งเจามาสวยกวนบนวหเป็นดีชุ่มเชยเนาะชุมเชยนําเสจจาจ้าเนี่ เอามาทันแล้วเจ้าโอเคดีใจเลยแม่ดีใจเราก็ยังให้เราดีใจพี่น้องเลยประตูกนนี้กะมาน้ำนี่แหละพี่น้องเพิ่นกะมามอบสองห้องบ้านบ้านเออสองห้องบ้านเททักกันนี่เุื่อมาซอยเลื้อท่ไมไม่เออมาไมซอยเลือคันตีเพิ่นอ ยทไนใขจอะเองลุว่ามีสุขบากแหงแหงธุรกิจลุงเรื่องเด้อแม่แม่ด้อามันคนเยมาเมื่อปีที่ช่วยทั้งครอบครัวเรากับน้ำตาคอทั้งพ่อทั้งเมียพี่น้องไดีใจมีผู้มาช่วยเหลือเนาะเขาไอเออน้องยังเพิ่งผ้าโบไรยังโมมิไอเออน้องยังบบซอยได้คัะค่ะคือสุขบัเขามีกัน อ่าอันนี้เพิ่นถือว่าใจบุญอาไีแหละสำนักผ้าอีกคนหนึ่งพนแหละขี่ซอยเรือกันลายได้ไล้ครอบครัวได้ถีเราซอยกันแม่เมฆะเป็นกาแฟกับน้ำบริลายเล็กๆหน่อยของอ้นซื้อมากกัเงินแม่เมเอาให้ทั้งน้องอ้นหรือว่าแม่เทั้งผู้ใหญ่เจดีย์ทั้งญี่ปุ่นเพื่อกดมาซวยเรือมีน้ำสองพกาแฟหนึ่งซองเอ็มลอยหาิบ ในองการเวียดนามของเขตบ้านดงจุดดงกำลังเขาในช่วงโควิด2019ที่ระบาดนี่เนาะต้องขอขอบใจน้ำผู้ใหญ่ใจดีหลายหลา่มาสุกโยนอุดหนุนอาพิทาแห้งไอ้พวกเขาไอ้น้ององการทางบ้านดงกำลังขอขอบุกใจและขอแสดงความเป็นมิตสุขภาพแข็งแกรงเนาะเอ่อประสบชุวงนี้นาทีการงานการเงินให้รวยๆขึ้นไปเด้อสอยเลๆเป็นสนหลายๆขอบใจเด้อส่งมาส่งมา มาไทยบรรยากาศเป็นเล็กๆแน,น่อยนเนาะก็น้ำจิตน้ำใจที่อยากชื่ออยากให้พี่นอ้องเพื่อนกามา่ายามอยู่ในนี้อยู่บ้านดงคำหลวงนี้ยามเรื่องอันโรคนี่แหละป้องกันนี่แหละโลรคแม่เลยมายามอยู่นี่มันนี้เขากับพากันมาหลังจากที่ว่ามอบแล้วเึาจะพี่นออ้องอ้นกับสิคกับเมื่อเพี่นอ้องแล้วขี่รถออกเมื่อจากนี่เมื่อประมาณ้ากิโล ประมาณเจ้าโลนี่แหละประมาณนี่แหละพี่น้องอ้นกับสีเมื่อหาเห็ดกับขอกับเข่ากินอะพี่น้องเพราะวะ่าได้ซื้อเห็ดปวกเนาะนี่นะพี่น้องโลนึงหาลอยบาทเห็ดปวกสีเมื่อแกงกินอ้นกับสีเดินทางกลับแล้วเพราะวะ่าตอนนี้กับสีนังแรงแน่กับมีหนัดกับลุงแน่พี่น้องอ้นกไ็ได้ นัดกับลุงอ่าไปเบิ่งบ้านที่เพื่อนไห้กับให้ไปดูไห้บริสุทเสาบริบรบรยังอ่าบริสุทเสียเงินย,ยังยังประมาณย,ายังบูคักแต่ออนกะหิ้วเข่าแล้วกะสิเมื่อหากินเข่ากินน้ำกินปลาซะก่อนแล้วก็จึงสีไปเบิ่งบ้านที่ลุงโทรนัดไห้ไปเบิง่งที่ว่าบริสุทธิ์เาด้วพี่น้องเด้อเดี๋ยวออนกะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบพระคุณแม่เมีขอบพระคุณถูกกำลังใจที่ให้กำลังใจแล้วก็ทุก คำคอมเมนต์ที่เม่นมาเด้อจ้าติชมยังกะขอบพระคุณหลายๆเดี๋ยวอนกันสิเดครับรถเมื่อเดินทางเมื่อกับเมื่อกับเดินทางเมื่อกับแฟนมากับแฟนนะพี่น้อง <c oughs> ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อสบายดีบาย,บายยมาสุขสุขคนเด้อจ้า